กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน มาอีกแล้วครับวินัย Channel วันนี้จะมาบอก ตัวเลขบอกสูตรดีๆแล้วก็บอก ความฝัน ของคุณป้าแล้วก็ ตัวเลขของเจ้ามือสะดุ้ง คุณป้าใจดีก็ให้มา แล้วก็แล้วก็คุณป้าดวงเฮง คุณป้าที่ดวงเฮงแล้วตีตีเลขแม่น งวดที่แล้วแกก็ตีแกก็ตีได้ได้แม่นนะงวดที่แล้วแกตีได้ แกตีได้สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่แล้วลูกสาวแกก็ทำสูตรเหมือนกันลูกสาวแกก็ทำ แต่ลูกสาวแกทำได้สี่สี่ศูนย์ ลูกสาวป้าทำได้สี่สี่ศูนย์แต่ป้าน่ะตีออก ตีความฝันออกมามันได้สี่ศูนย์สี่ แล้วลูกลูกลูกสาวป้าทำได้สี่สี่ศูนย์ ป้าก็เลยเอ๊ะ มันจะหามหรือมันจะเบิ้ล แกก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแกก็เลยตัดสินใจเอาของลูกสาวเอาเป็นสี่สี่ศูนย์ แกเลยได้ได้โต๊ด สี่สี่ศูนย์แล้วก็ศูนย์สี่สี่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์บนล่าง ไอ้ที่แกตีเองสี่ศูนย์สี่อ่ะตีจากความฝันอ่ะ แกไม่เอาแกไปเอาสี่สี่ศูนย์ที่ลูกสาวแกแกคำนวณออกมา แต่วันนี้แกก็ฝันแล้ว แต่แกก็ตีตีออกมาแล้ว แต่ว่าของลูกสาวน่ะ ยังไม่ได้ทำสูตรแต่ของป้านะป้าตีตีเลขออกมาแล้วแกฝันแล้ว แล้วก็มีป้าใจดี ให้ล่างเน้นๆเลยนะวันนี้ เดี๋ยวลองดูว่า ป้าแกเข้ามาแกให้มาสี่งวด ตั้งแต่สิบหกกันยา แกให้ล่างสองชุดสองชุดสองชุด แล้วเข้าทุกงวดนะ เดี๋ยวงวดนี้แกก็ให้มาแล้วสองชุด เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีเลขอะไรบ้าง แล้วก็เลขของเจ้ามือสะดุ้ง เจ้ามือสะดุ้งงวดที่แล้วเขาให้ สี่ศูนย์สี่กับสี่สี่ศูนย์ แล้วก็สองตัวก็ให้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ มันเข้าบนเข้าล่างเข้าตรงเลย แล้วงวดนี้เขาก็ให้มาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู แล้วเลข เลขเสี่ยอดุล เสี่ยอดุลนี่ก็เข้าเข้าทุกงวด เป็นเสี่ย เข้าทุกงวดรวย จนชาวบ้านต้องไปขอเสี่ยขอเลขเสี่ยเลขเสี่ยว่าแกเข้าบ่อยแกซื้อหวยแกเข้าบ่อย เขาก็เลยเรียกเสี่ยอดุลให้หวย จริงๆแกไม่ได้ให้หวยหรอกแกแกซื้อแกเองแล้วแกถูกคนก็เลยไปขออาศัยแกบ้าง แต่วันนี้จะให้ดูสี่อย่างนะ ดูสี่อย่าง เลข เจ้ามือเลขป้าใจดีแล้วก็ป้าดวงเฮง แล้วก็เลขเสี่ยอดุล วันนี้ไม่ไม่พูดเยอะนะเดี๋ยวให้ไปดูภาพเลยดีกว่า พูดเยอะเดี๋ยวคลิปจะยาว นะฮะ เลขป้าใจดี แกให้ล่างเน้นๆเลยแกบอกว่าเน้นๆล่างเลย สิบหกกันยาหกสามแกให้ห้าหกห้าเจ็ดมันออกห้าเจ็ด หนึ่งตุลาหกสาม แกให้ห้าเก้ากับห้าแปดมันออกห้าเก้า สิบหกตุลา ให้สามหกสามแปดออกสามแปด หนึ่งพฤศจิกาแกให้สี่หนึ่งกับสี่ศูนย์ออกสี่ศูนย์ แล้วก็งวดนี้สิบหกพฤศจิกา แกให้สี่หกสี่เก้ากับสี่หก ไปรอผลดูว่ามันจะมาไหมสี่เก้ากับสี่หกล่าง แกให้เน้นล่าง นะ แล้วก็ ป้าฝันแม่น ไอ้ป้าตีตีความฝันแม่น งวดที่แล้วแกตีความฝัน คนอื่นเขาตีเป็นคนเตอคนอื่นเขาตีเป็นเลขอื่นนะตีมีเลขสี่ด้วยแต่ว่า แต่ว่าตีเป็นเลขอื่น แต่ป้าก็ตีตีเป็นสี่ศูนย์สี่ แล้วมันก็มาจริงๆแล้ววันนี้แกก็ฝันอีก ฝันว่า ฝันว่ามีผู้หญิง เอาเด็กมาให้แก เด็กมาให้แกแล้วก็ เด็กมาดูดนมแก เด็กผู้หญิงอ่ะเออผู้หญิงที่เอาเอาเด็กมาแล้วก็เด็กผู้หญิงอ่ะ มาดูดนมแกแกก็เลยตีผู้หญิงนั้นเป็นเป็นสี่ เด็กก็เป็นหนึ่งนมแกก็ตีแกก็ตีเป็นศูนย์ แกก็เลยตีเป็นสี่หนึ่งศูนย์หรือสี่หนึ่งหนึ่ง ก็ลองดูนะ ว่า มันจะมาไม่มา เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไร แล้วก็นี่เจ้ามือสะดุ้ง เจ้ามือสะดุ้งงวดที่แล้วให้สี่ศูนย์สี่กับศูนย์สี่สี่ แล้วก็ให้สองตัวศูนย์สี่สี่ศูนย์ ออกบนออกล่าง วันนี้ให้ห้า ให้ห้าเจ็ดแปด แล้วก็กลับเป็นแปดเจ็ดห้า สองตัวก็ให้หกห้าห้าหก ลองดูนะว่าจะมาไหม ว่าจะปังไหม ถ้าคนไหนชอบชอบเลขไหนก็ รีบไปจัดไว้เลย เดี๋ยวจะหาลอตเตอรี่ไม่ได้ นะ แล้วก็เสี่ยอดุล เสี่ยอดุลแกไม่ใช่เป็นคนใบ้หวยนะ แกเป็นคน ชอบซื้อลอตเตอรี่เนี่ยแล้วแกถูกบ่อยไง คนก็เลยไปขอ พวกบรรดายูทูบเบอร์ก็ ไปหาแต่แกเลยขอเลขแก แกให้หกแปดเจ็ด แปดห้าแปดแปดแปดห้าห้าแปดห้าห้าเจ็ดแปด แกบอกว่างวดนี้มันอาจจะเบิ้ลก็ว่า ก็ไม่รู้ว่ามันจะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลนะ ก็ลองดูแล้วกันใครชอบเลขไหนก็รีบไปหาจัดลอตเตอรี่ไว้ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะ ซื้อลอตเตอรี่ เสี่ยงดวง เผื่อจะได้รางวัลที่หนึ่งที่สองกับเขา เป็นแค่แนวทางเฉยๆชอบตัวไหนก็เอาจัดไป เพราะไม่มีใครรู้ว่า หวยจะออกอะไรนะ นอกจากกองฉลาก วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันสั้นๆไม่ไม่ยาวมาก นะ เอาไว้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง อย่าลืมนะกดติดตามให้ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ก็ ลาไปก่อน ขอให้ทุกคน มีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภ ขอให้ ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า รางวัลใหญ่ไว้ นะ <laughs> เลขท้ายสองตัวก็ได้มาก็ดีนะ ยังไงฝากไว้ด้วยวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ